สวัสดีชาวกุมภ์ค่ะ ดวงความรักประจำวันที่ 27 พฤศจิกายนนะคะ คุณได้พลังงาน 2 เหรียญนะคะ เขาเป็น The Star นะคะ วันนี้อาจจะได้มีการทำความรู้จักนะคะ คุยกับใครสักคนหนึ่งนะ อาจจะแบบว่าคุยกันมาสักพักหนึ่งแล้ว แต่วันนี้อาจจะได้รู้จักตัวตนที่แท้จริงมากขึ้นนะคะ เป็นคนที่โดดเด่นนะคะ มีเสน่ห์นะตัวคุณมีไพ่2เหรียญเมย์มองว่าคุณเนี่ยไม่ค่อยแน่ใจเท่าไหร่ในตัวของคนคนนี้นะ แต่วันนี้คุณจะได้รู้จักเขามากขึ้น อาจจะทำให้คุณแน่ใจได้มากขึ้นนะคะ ว่าจะไปต่อกันยังไงนะในความสัมพันธ์นะคะไพ่ communicate clearly นะคะ อย่างที่บอกมันจะมีการเปิดใจคุยกัน มีการพูดคุยกันลึกซึ้งมากขึ้นนะคะ มีการสื่อสารที่ชัดเจนว่าอยากให้ความสัมพันธ์เป็นยังไงนะ แล้วก็ไพ่ getting to know each other นะคะก็ไพ่ใบนี้ก็ชัดเจนนะคะ ว่าจะมีการเรียนรู้กันมากขึ้นนะคะทำความรู้จักกันมากขึ้น ลึกซึ้งมากขึ้น ก็จะทำให้ตัดสินใจได้แหละว่าทิศทางความสัมพันธ์จะเป็นยังไง ถ้าคนไหนที่แต่งงานกันแล้วนะคะ หรือว่าคบกันมานานแล้วนะเมย์มองว่าจะมีการเปิดอกคุยกันในเรื่องของสิ่งที่ต้องการนะคะ ไม่จำเป็นต้องเป็นเรื่องของการแก้ไขปัญหา อาจจะเป็นเรื่องทั่วไปนั่นแหละที่อยากจะทำร่วมกัน หรือว่าอยากจะวางอนาคตนะคะนะร่วมกันนะคะ ก็จะมีการสื่อสารกันแบบชัดเจนนะ หรือคุณอาจจะได้เรียนรู้อีกด้านหนึ่งของแฟนของคุณก็เป็นไปได้ หรือเขาอาจจะได้เรียนรู้คุณก็ได้ มันจะทำให้กระชับความสัมพันธ์มากขึ้นนะคะ